กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนี่ย
ป่าลูก
มื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ที่เฮาอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง มื้อที่สี่เด้อ มื้อนี้สิมี เอฟ ซี คนพิเศษสิมาหาพี่น้อง เอฟ ซี พิเศษกำลังหาตอนนี้เพิ่นกำลังสิฮอด ตลาดไทยแหละเนาะกำลังสิมาฮอด อันนี้ ตลาดไทยแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิมาถาหับเอื้อยเพิ่นจะว่าเอื้อยเพิ่นจักสิมาจักฮอดไสแหละพี่น้องเอื้อยเพิ่นแซดมาบางอย่างนี่ว่ากำลังเข้าเขตตลาดไทยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่ก็เลยสิ สิมาถาหับเอาเอื้อยเพิ่นได้พี่น้องจักเอื้อยเพิ่นสิมาถือหรือบ่ จักสิไปหับเอาเอื้อยเพิ่นอยู่หม่องไรพี่น้อง
ส่งพิกัดให้เราติ เป็นบ่
ส่งบ่เป็น <laughs> ส่งพิกัดก็ส่งบ่เป็นเนาะพี่น้อง เอานั่งดีๆติเนียว นั่งดีๆอย่าวางเอ้ย นั่งพี่นั่งพี่บ่ได้แม่นนั่งตัก นั่งดีๆ เอื้อยเพิ่นสิมาหาเนาะพี่น้อง นั่นก็คือเพิ่นเอื้อยมันมีชื่อว่าเอื้อยออนพี่น้องเอื้อยออนถาไผจำได้เนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็เคย ฝากของมาให้ปีใหม่เรื่อยๆพี่น้องตอนปีใหม่อยู่บ้านเอื้อยเพิ่นก็ฝากของมาให้เนาะแล้วก็แล้วก็มื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่สี่ที่ปีใหม่อยู่ประเทศไทยเอื้อยเพิ่นก็เลย สิมาเล่นน้ำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาถาลัดเบิ่งเอื้อยเพิ่นเนาะ
ขอเสียงอื่นสิ
เดี๋ยวมันเปื้อนลูก
ตกลองใหม่อย่าเฮ็ด เอื้อยเพิ่นหานี่ได้ละเจ้าหาถ้าเอื้อยเพิ่นมาต้องฮู้แล้วจักพวง ถ้า เอฟ ซี มาก็ต้องสวัสดีสบายดีสิบอกเบิ่งสบายดี
ขออะไร
เออเพราะว่า
ยกมืองามๆลูก
งามๆเพราะว่าเอื้อยเพิ่นหาฮักน้องนิ้วได้เอื้อยเพิ่นแบบว่าซื้อของยามใดก็ฝากแต่ขนมไปให้น้องนิ้วน้องนิ้วเนาะพี่น้องฝากให้ตลอดเนาะ
จกปากมันเปื้อนลูกมือหาบายังบายัง
แล้วก็เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นมาพี่น้องเดี๋ยวเฮามาถ่าถ่าหับเอื้อยเพิ่น ในห้องก็บ่มีของกินเนาะสิซื้ออย่างนี้ไปให้เอื้อยเพิ่นกิน จักหน่อยพี่น้องถ้าเอื้อยเพิ่นมาเดี๋ยว
นี่สินะ
เดี๋ยวปีใหม่สิแซดหาเอื้อยเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเจอกันอีกเที่ยหนึงตอนเอื้อยมาเนาะ
สบายดีพี่น้องโอ้ยสะเดือมตาเงี้ยตาเดียว
ตอนนี้มาลัดถ้าเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องบางอย่างนี่เอื้อยออนโทรมา ถามมาฮอดนานาศาสตร์แต่สิมาจังไดพี่น้องงุ่ง
เขาบอกว่าเป็น
พี่ใบงุ่งบ่ฮู้ทางบอกเนาะพี่น้อง แต่ว่าตลาดนานาศาสตร์บ่ได้ไกลดอกพี่น้องนี่ไกลๆย่างไป ย่างไปก็ฮอดเนาะ จักหน่อยเอื้อยเพิ่นก็มาพี่น้อง มาลัดถาอุ้ยพี่น้องตื่นเต้นได้สิได้เจอเอื้อย
เจอตัวจริงก็
สิได้เจอ เอฟ ซี ใช่ป่ะ เอฟ ซี เอื้อย เอฟ ซี ว่าโอ้ปีใหม่ตัวจริงกับในกล่องคือบ่คือกันแท้พี่น้อง เพราะว่าตัวตัวจริงหาขี้เล่เนาะพี่น้องคงซื้อว่าในกล่องหานานาสีขาวแล้วก็
ใครกดใครกดนั่น
แล้วก็สิอ้วนกว่าตัวจริงเนาะพี่น้องเพราะว่าในจริงตัวจริงหันจ้อยจ้อย ตื่นเต้นเด้พี่น้อง เอฟ ซี มาหาเพราะว่าเพราะว่าฮู้จักกับเอื้อยเพิ่นกะแต่ลนเนี่ยเนาะพี่น้องฮู้จักกันจักหน่อยถ้าเอื้อยเพิ่นมา
ว่าหอจะมาทางใดนะจังใดนะ
ตัวจริงก็ได้ตัวจริงก็ได้กล่องบ่คือกันกับจอย
ก็คืออยู่
คืออยู่บ่วะ
ว่าคือเดิมใจแข็งอยู่เดิมแบบเส้นตา
มาแล้วบ่เอ่ยจอยมาแล้วบ่
จะมาทางไหนฮะเราอยู่ทางไหนฮะบ่จัก
ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้น เอฟ ซี สิมาหาพี่น้องเกิดเป็นว่าฮอดแล้ว
นี่ยังไปไม่ทันเป็น
ไปละสบายดีเด้อเดี๋ยวแบบว่าเห็นพี่มานี่ละ
พี่ลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับเว้
<laughs>
ยดอกนิ้วดอกนิ้วขึ้น
ถูงามๆดิ
ขึ้นหาหักเถอะวะฮะขึ้นหาหักเถอะวะ
ใหญ่มากกับไพ่หน่อยจ้ะ
แม่กับไอ้ปีกับกับแววสองสามคน
สาวเมื่อเช้านี้ว่าได้อ่านแชทเมาเมายานี่เมายาเอ้ยกินยาแก้เมารถมันเมาแล้วก็นอนห้ากระตือ
กินยา แกวินแกเมา
เห็นแต่เอ่ยเพิ่นบอกว่าพวกเป็นเพิ่นสิไปอันนั้นบ่ว่าซั่น
แม่นแม่นมีอันน่ะว่าสิมารับก็เลยกินยาไว้นะลืมเบิร์ดกินยาไว้แล้วก็ลงทุกอย่าง
อ๋อ ไปเอาของมาฝากซื่อๆเดี๋ยวเอ่ยกับเมื่อ
อ๋อขอบใจหลายๆ
โอ้
พี่ออนตัวจริงงาม
บ่งามเลยล่ะเว้ย
ให้งาม ให้งามกว่าในหู
โอ้นี่ละ
ไกลบ่ห้องจะเอาของไปให้
บ่บ่ไกลจ้ะ
นี่นี่ได้ในห้อง
บ่ไกลย่างไปแป๊บเดียวไปนี่ถึงห้องก็เลยกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกินส้มตำร้านเจ้า
จอดจอดนี่ได้บ่ล่ะ
เจ้านี่เลยได้เจ้า
จอดนี่ก็ได้จ้ะ
เอาเลี้ยวไหมฮะเดี๋ยวสั่งสั่งสั่งเลยมันก็หุ่นดีแท้
โอ้ตัวจริงว่าแง่นี่ว่าอยู่ว่าโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นสิตื่นมาจ้าเห็นตัวจริงกับในกล่องแบบว่าบ่คือกัน ตัวจริงจอยแฮะ
เห็น
คือจอยแท้บักเอื้อยบักแน่
โอ้ยอยากเพิ่มน้ำหนักอยู่จ้ะ
เอื้อยแห้งก็ไปนั่นเลยบักแน่เป็นเลย
อ่านี่
เมาเบิ่ง
นี่เป็นเอื้อย เอฟ ซี เนาะพี่น้องที่เพิ่นฝากของมาให้บ่อยๆเนาะพี่ว่าคือเอื้อยบางออนพี่น้อง
หาของทุกเที่ยวทุกเที่ยว
แม่นที่เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ได้เลย
ดีใจได้นี่เดี๋ยวมาหาน้องนิวเห็นตัวจริงอ๋อ
น้องนิวเฮ็ดดีๆอย่ากัดอย่ากัดดุ
เจ็บเออ
เห็นเห็นบ่ไปออน พี่ออนน่ะ
ตัวจริงโคตรลือ
ดื้อบ่ลูกฮะ
บางมื้อนะมื้อนะไปไปย่างตลาดเจอเด็กไทยสอบ
ดื้อบ่ เนอะ
เข้าใส่ให้เอาซะ
ก็หายว่าก็บอกว่าบ่ถามพี่น้องนิวทำไมครับคุณบอกว่าฮะ
ใบนี้ก็ได้อีดน
ไม่นี่ก็ได้นี่เนาะ
เอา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 นี่
รับปี
เรื่อยๆมันเอาของไป ที่ร้านวันนี้ค่ะ
สวัสดี <laughs> ยับเข้ากล้อง อืม นิว <laughs>
เป็นตะแคงใช่ปะ เอื้อยเอาไอ้เอื้อยซื้อมะเฟืองกับบ่า ไอ้กุ้ง น้ำหอยแครงอันขาลวกกินแล้ว
ป้า
ป้าเอื้อยเอื้อยเพิ่นซื้อ
เอื้อยซื้อมาให้บ่นี่
ซื้อมาให้
มา
ป้าคือซื้อมาหลายแท้
อันนี้ ซื้อมาไว้ถ้าแบบว่าถ้าอีหลาอยู่ห้องกันก็ไว้ถ้าต้มยำกินเราคือย่างเนื้อเกลืออันนี้เป็นหมึกกระดองเด้อ
ว้ามึกอีหยังเลย
ป้า
จ้าอันนี้หมึกกระดองมันจะมีกระดอง มันจะมีกระดองข้างหลังกับหมึกกระดอง
ป้าดมึกกระดองพี่น้อง ป้าดแต่ว่าใหญ่ๆมันนะ
บ่เคยเห็น
คือซื้อมาหลายแท้บักหลายมันหลายนะนี่
อันนี้เอาอันเอาอัน อันดึงมันอันมันออกเด้อเพราะมันมันเอ้ยบ่ได้เอาที่เขาแช่เด้อดึงหนังมันออกจังสิย่างกินนะจังสิย่างกินได้เออ
จ้า
อันนี้กุ้งมันสิเป็นมันสิมันมันบ่มีกุ้งอันนี้เด้อเอ้ยเลยซื้อซื้อแต่กุ้งนี่มาอย่างเดียวแบบว่าไว้ถ้าต้มกินที่ย่างกินหากุ้ง
ป้าด ถ้าเต็มกินน้ำกันติเอื้อยเฮ็ดกินน้ำกันนี่แหละ
บ่บ่บ่เป็นหยังอันเพราะว่าเอ้ยมีน้องอีกหลานอีกผู้หนึงอยู่ห้องอยู่ เอ้ยตั้งใจมาเล่นน้ำซื่อๆเอ้ยมาหาน้องนี่
อ๋อจ้าเอื้อย ไปที่ขึ้นไปห้องก่อนปะไปเบิ่ง
นะ
ไปไปเบิ่งห้อง
ห้องปะ ปะ โอ้ยขอ
อุ้มเอาเลยเด้อลูกโตเด้อ
คือห้าม เอื้อยห้ามห้ามเธอละ
มาเจ้าห้าม ไม่ค่อยห้ามหรอก
โอ้ยให้อุ้มว่าสนิว
เออเอาไปลูกเลยไปลูกเลย ไปทั้งที่ร้านยางไปก่อนหนู
<laughs> ว้าทีนี้เอื้อยเป็นอุ้ม ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ออนมาหาห้อง ขึ้นยากเลยนะ
เอาไว้เอาไว้ตารางก่อนก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่ ห้อง
ไปเบิ่งหอมไปขึ้นไปเล่นกัน
ไปขึ้นไปห้อง
ป้าพูดแต่ของน้ำหนัก
ไป
ไปทางนี้น้ำทาง
น้อยสิกินยังว่าสมตำสมตำพี่ออนก็อยู่พี่
บอบอเดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปกินเอง
มา
มาแม่เออ
ใหญ่เป็นมาทั้งที่เนาะพี่น้องกินข้าวก็น้ำกันก็ได้เดี๋ยวไปซื้ออาหารมากินน้ำกัน
บอบอเป็นอย่างไรเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งห้องไปเลยนะห้อง
ไปไปนั่งกันไปท่าพี่
จ้า
ไปไปพาพาพี่ออนขึ้นดู ไปพาพี่ออนขึ้น ไปขึ้นที่ดูพาพี่ออนขึ้นไป
มาเป็นลูก เร็วเร็ว เอาไปลูกไปไว้บ่
ป้าพี่เพิ่นมาหอนหองพี่
เมื่อหอทองพี่น้องห้องกับบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ห้องกันน้อยๆแคบ
โอ้เอ๋ยเป็นสื่อปลาหมึกมาให้อันนั้นบักละลายมัน
อย่ามือจกปากลูกอย่ามือจกปาก คนเก่งเนาะ
ๆดื้อน้องนิวดื้อได้
คนเก่ง ดื้อบ่
ตัวจริงก็ได้ก่อนคือกันวันนี้
โอ้ยเป็นตะแพงตัวจริงเป็นตะแพงกลัว
เออ
โอ้ย
มองรอเลย
เออบ่รอ ไปบ่ไปเป็นลูกคนบ่
ไปวันนิว
ไปบ่ไปเป็นลูกกันบ่ ไปบ่
มามานั่งพี่
ไปยังไง
ไปมานั่งใกล้ๆไหม นั่งดีๆคนหูได้จำได้ว่าที่เพิ่นฝากขนมเมื่อหวานได้เลยนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเมื่อบอกได้ร้อยมันเลยเมื่อนี้ก็ซื้อปลาหมึกกุ้งมาให้โอ้เกรงใจได้แหละเบิดเงินหลายเลย
โอ้ย บ่ต้องเกรงใจหรอกเขาให้ดังไฟอยู่บ่
มาแต่บ้านก็บ่ได้มีอิหยังมาฝากเอื้อยเพิ่นเนาะ
ไกลอยู่
มันมีหยังมาฝาก
มันไกลเนาะเขาให้ดังไฟอยู่บ่
ดัง
บ่ได้ดังอยู่นี่นี่
ดังอยู่ห้องอยู่ตลาดจ้ะ
บ่
แม่น แต่ว่าอยู่ห้องพี่ชายหันย่างไปอีกหน่อยนึงหันดังได้
อ๋อแต่นี่ดังบ่ได้อ๋อแม่นอยู่มันอันทึบเนาะ
จ้ะ มันห้องแต่ดังได้ก็อยู่ข้างนอกสิดังได้อยู่ดอก
เขาบ่ให้ดัง
เขาบ่ให้ดังเลยบ่
บอกนั่นนี่เขาบ่ให้ดัง
เราจะไปดังของพี่ชายไปเลยเนาะ
ไปดังไฟห้องพี่ชาย
โอ้ย ตรงนี้สิได้กินอย่างว่ามือปวดสันเหรอ
โอ้มือแรกได้สันนะ
ฮะ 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 มาบ่คือกันบ่นี่คือกันบ่เพื่อนกับไอ้ตีบ่ ฮะ ไปบ่ไปอยู่น้ำบ่
นั่งดีๆนะย่า
ไปอยู่น้ำบ่ไปสมุทรสาครน้ำกันบ่ เออจางนี่เลยบอกว่าคือบ่ให้น้องไปไปไปหาอยู่ห้องเลยว่าน้องมักเมารถเลยว่าจังซี่
อ๋อ
มานี่ก็หลงเลยหลงว่ารถ
ลงทาง
ว่า
โอ้เมื่อเช้านี้เกิดชาติมาหันยังเมาเมายานะ
นี่น่ะบ้านบอกว่า
กินยาแก้เมา
กินยาแก้เมารถแต่ก็นอน จนลืมเบิดอิหยังก็ดี
ให้ให้อุ้มในโต๊ะ
เอาให้เดี๋ยวไม่จำได้ละ
ให้บายเนี่ย
นั่งดีๆ
ให้บายแน่ให้บายแน่
บายเนี่ย
เขินว่ะ
โอ้ยเขินดิลูกเขินดิ บอกอยู่นี่ก็อันนี้คือมันเป็นจังซี่
อยู่ในกล่องกับตัวจริง
ฮะ
ตัวจริงจอยแหง
อย่ากัดดิแหละ ตัวจริงค่ะมีแต่คนใจจอย ใจจอยเบิดมีแต่คู่จอยแบบอ้วนแน่
โอ้ยเบิ่งตัวจริงจิล่ะ ก็อยากสินั่นเนาะ
ตัวจริงแห่งสวยแห่งงาม
เนาะไปเฮ็ดงานนำบ่
ได้เวลา
ไปเฮ็ดงานนำบ่ หืม ไปเฮ็ดงานนำบ่ ฮะไปบ่ลูก ฮะ
ตอบดีๆดิ
ตอบพี่นะลูก
อย่ากัดผ่าอย่ากัดผ่า เดี๋ยวเอ่ยถากินเขาวนำกันกันที่
บ่ บ่เป็นหยังเพราะว่าเอ้ยมีมีหลานอยู่ห้องอีก
อ๋อมีร้านอยู่ห้อง
เพราะว่า จ้า
เรื่อยเราไปเอาของกินมาจ้ะค่ะ
อย่างพี่สาวไปเอาของกินกันไปอะ
อืมพี่สาวไปเอาของกิน เกรงใจพอดีเนาะเราซื้อของมาได้ขนาด
นี่พี่น้องเอ๋ยเพิ่นมานั่งเรียนอยู่ห้องแป๊บเดียวพี่น้องแล้วก็สิเมื่อเลยเดี๋ยวเขาลงเมื่อส่งเอ๋ยเพิ่นเนาะอยู่ข้างล่าง
อืม ไปลงไปส่งอยู่ข้างล่าง ให้พี่เพิ่นจับให้ติลูกย่างลงไปส่งพี่ไว้
มาตะอุ้ม อย่าเป็นคนจังสันพี่น้องเป็น ของง่ายของง่าย เออ
ให้พี่บายนี่ติลูก ให้ให้พี่เพิ่นอุ้มไหมลูก
อุ้มนะ
อุ้มกระโตแจ้งๆหนึ่งดอก <laughs> ตัวน้อยๆ
ตัวนิดหน่อยนึงดอก นี่พี่น้องแล้วก็ตอนนี้เฮากะมาส่งพี่ๆเนาะใหญ่เพิ่นสิเมื่อพี่น้องมาแป๊บเดียวซื้อปลาหมึกมาให้
เอ อ ซื้อได้ยางมาให้โอ้ยเกรงใจเด้
ซื้อกุ้งมาให้หอยแครงเนาะพี่น้องโอ้ยดีใจขนาด เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นสิเมื่อขอบคุณนายๆเด้อเอื้อยขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ มากลับน้ำบอก
ไปเลย
มากลับได้บ่
เดี๋ยว
มาพี่มาพี่
นะ ไม่พี่ละ
กลับแม่มาแม่
ไปไปส่งพี่เพิ่นน่ะ
ขึ้นรถครับ
มา
มาแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง
อืม
ถ้าถอยออกนี่
เพิ่นมาตั้งไกลเป็นสองสามร้อยกิโล
มาจากไกล มาจากเป็นเกือบเกือบสองร้อยกิโลพี่น้องขี่รถมาหาปีใหม่อยู่ตลาดไทยเนาะ
สองร้อยกิโล พี่ใหม่พี่
กินสมตำได้เลยวะร้านพี่ออน
นั่นนั่นพี่ออนอยู่ตลาดไทย
ร้านพี่อ้อน
เออ
หม้ออยู่เมืองเรือเอาบ่เอื้อยเอื้อย
อยู่คืนเดียว ร้านพี่ออนออกนี่ล่ะเลยจำมาคุณ
ออกพี่จะจะหูอยู่ว่าร้านพี่อ้อน
มาที่หลังมาในกัน
แล้วว่าส้มตำหานพี่ออนอยู่ไส
โอ้คนตามเหรอว่าอยู่ตลาดร่วมได้ถ้าไปตลาดร่วมเขาสิอยู่ข้างๆเลยเนาะ
มดจะอยู่หม่องเก่าบ่
เพราะวันนี้บนนี้มันเก้ามันบ่นี่เขาใหญ่ไปได้เขาใหญ่ตลอด
หม้องนี้เพิ่นย้ายเนี่ย
โอ้ย
กะ
เออน้องต้องน้องหนูออกเส้นนั่นมันบ่อะไรกับแบะเขามันใกล้ๆตลาดสดพอดี
มาที่นี่กันนะ
มันก็รถใหญ่มันก็เดียวกัน
ไกลบ่เราสิไปถูกบ่
บ่ไปถูก
ไปบอกก็ได้
ก็ไปส่ง ไปส่งหม้องหันส้มตำเนี่ยก็มา
ไปไหมล่ะ พอจะไปไหมล่ะ
เขาไปบ่เคยเห็นเขา
บอกว่าไม่เคยเห็น
เออ
จะก็ไปส่ง
บ่บ่เป็นหยังนะ ไปออกไปบ่
ไปถือกี่บอก
พอดีตลาดร่วมหันเดียว
เจ้าก็ไปที่คนสิถ่ายอยู่นี่ เจ้าก็ไปส่งแล้วกลับปีใหม่
ไปด้วยกันบ่ล่ะ
ไปบ่
ไปส่งรับซื้อส้มตำค่ะ
ไปส่งไป
ไปไปด้วยกันนะ
ไปส่งร้านก่อน
เอาเกิบขอยสิบ่ไปก็ได้
น้องนิ้วไปบ่
น้องนี่ก็ไปส่งพี่ออนลูกเด้อ
ไปวะนิว เอาเขาลมอยู่เนี่ย
เข้ามาเข้ามาเลยเงียงๆหน่อยหนึงมันบ่ลงกันละ มันประตูมันแคบ
นี
ลงลง่
พี่น้อง เออเออจะแจ้งอยู่วะ
แจ้งแจ้ง
เออสิยับมาหมองนี้มันจะแจ้ง
อืมเปิดนะ
แทนแทนแทน ป้าพี่น้องเอื้อยเพิ่นเอื้อยออนเนาะเอื้อยเพิ่นซื้อปลาหมึกมาให้พี่น้องนี่
พี่ออนเนาะ
ป้าดบักได้หลายมือปลาหมึกกระดองเนาะ
เคยกินอีกแล้วฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้เอื้อยเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าเอื้อยเพิ่นมาแป๊บหนึงเนาะเขาก็บ่ได้กินตีต้นพี่น้อง
แต่อีตนบริหารยังละสู่เรากินนะ
บ่ได้มีของฝากให้เอื้อยเพิ่นซ้ำแม่นจ้ะป้าดปลาหมึกกระดองพี่น้อง
มีแต่อันไหนเราบ่กินเนาะ เราว่าเฮ็ดจะได้ก็แกะกระดองมันออกก่อนมานะ
เอออันนี้มันมีกระดองแน่นี่เลยจ้ะ
ข่อยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อนะ
บ่
แต่ว่า
บ่เคยได้กินจักเทื่อ
มันบ่มันแพงกระโถบ่
บ่เคยกินจักเทื่อเนาะสุกสิแพ้
ปิ้นปิ้นนังหนาเบิ่งสิ
อีกสองตัว ตัวนี้แห้งตัวใหญ่
ป้าสองตัวกระดายเนาะเฮ้ย ป้าปิ้นทั้งหนาเลยเบิ่งฮะ
ป้า ดพี่น้อง เด้ทั้งหน้า
ทั้งถอกมันน่ะ
นี่
เออปลาบึกมันเป็นจังซี่เนาะเฮ้ยปลาบึกอันนี้
เป็นตาแสบเนาะเอ๋ยจ้ะ
แซ่บอยู่ เคยได้กิน
นี่
คอยแซ่บเบิดคอย
ปลาหมึก
กะกะยังผีตีทั้งทางเอาไหมพี่เด้อลูก
แล้วก็ กุ้งพี่น้อง
กุ้งขนมน่ะมาเบิดกุ้งแห้งร้ายไปนี่ป้า
กุ้งป้า ตำกุ้งสดกินเนาะ
สองถุงแล้วกุ้ง
แล้วก็มีหอยแครงเนาะพี่น้อง หอยแครงแล้วก็ ป๊าดเร็ว
แต่กะขนม
ขนมมาเร็วยังกับพี่ลึกขึ้นลายแท้
กะขนมผม
แล้วก็มีกุ้งอีกเนาะพี่น้อง
สองถุงใหญ่ แต่จักโลจ้ะว่ะ
ซื้อสิเบิดเงินหลายเติบเนาะพี่น้อง
จักโลเนาะกุ้งละลายนี่
อีหยังซั่นนี่
เครื่องเนาะเฮ็ด
มีเครื่องเทศเนาะพี่น้อง
แจ่วหั่นเด้
มีบักนาวมีผักซี่เนาะ แล้วก็มีแบบพริกครบเลยเนาะพี่น้อง
มีบักพริก เราซื้อมาให้ครบ
เขาตกไปตลาด
บ่ต้องไปตลาดเดี๋ยวเพิ่นมาแป๊บเดียวพี่น้องมากก็บ่ได้กินข้าวน้ำซ้ำเนาะ
ของผากเอามีให้เราซ้ำ บ่ได้ของผากยังไง
มากะ นั่งเบากันหน่อยนึงน้องนิ้วน้องหายเงินน้องนิ้วจะนะจะนิ้วเลยเบิ่งนะ
หาจักใบโด
เนี่ยหาเงินเท่าไหร่
จักไว้
จักไปจักใบ
อ๋อแหละเป็นจักไหวจักได
ป้าด
ป้าโซ่โซ่พี่น้องไหม
เงินนี่ไม่จ่อยน้ำ
อ่า
เอาไว้ละเอาไว้ดีๆเอาไว้ซื้อนุ่มเด้อบัดเมื่อบานเด้อ เอาไว้เมื่อหยอดกระปุก
ขนมกินขนมเปล่าขนมพี่ออนให้ได้เลยลูก ถ้ากินน้ำ
นี่แล้วก็มีขนมเนาะพี่น้อง
ขนมทงใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขนมอีหยัง
ขนมใหญ่แล้วก็ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยออนเนาะแล้วก็น้อง
ไปยืนขอบคุณดีๆลูก บ่เห็นลูกบ่เห็นไปยืน
แล้วก็น้องเอื้อยเพิ่นมานํกันสองคนสงสารเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ
เออขอบคุณพี่ออนได้เด้
ตอนเอื้อยเพิ่นมาจะคือเบาๆอยู่พี่วะเบาๆบ่ปากบ่ตีอยู่ว่าแนว
อ
เอื้อยเพิ่นก็มาหาเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็มาหาแต่ก็เอากุ้งเอาปลาหมึกมาให้เนาะดีใจแฮงพี่น้องแบบตื่นเต้นนะอยากแบบว่าตัวจริงกันในคลิปจะคือกันจังบ่
พี่ออนตัวจริงแห้งงามกว่าในหูอีก
เออแต่ว่าตัวจริงหา เอฟ ซี ที่พี่ใบเห็นหาส่วนได้หาตัวจริงหางามกว่าในหูเบิดทุกคนเนาะ
แม่เนาะ
ผัดเท่าหนะในกล่องผัดงามกว่าใจ
ในกล่องหันพ่อเบิ่ง
แต่ตัวจริงผัดขี้ได้
จะปรับเอาสปี
บ่ได้ปรับได้กล่องฮะ
บ่บ่ได้บ่ได้ปั๊บกล่องมันเป็นกล่องธรรมศาสตร์
อืม
บ่มันคืองาม
แต่ว่า จากเห็นเอฟ
จ้ะ
ซี แต่ละคนหันดูดีคู่คนแล้วก็งามคู่คนนั่งอ่านั่งไปเนาะ
แม่น
แต่พอเฮาหันอุ้ย
แต่ว่าพี่ใหม่หันดูดีแต่ในกล่องเด้อพี่น้องตัวจริงค่ะบ่ได้งามเนาะ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เอาล่ะไปขอบคุณอยู่คุณกัน ขอบคุณพี่ออนแต่ว่า